วันนี้จะมารีวิวในการซ่อมนะครับปั๊มใต้น้ำหรือไดโวนะครับพอดีไฟเข้าแต่มันอื้อนะครับรุ่นนี้นะฮะ คืออาการมันเกิดจากตัว cap หรือตัว capacitor นะฮะ ตัวนี้มันไหม้นะฮะเห็นไหม มันคงจะร้อนมาก อาการที่มันเป็นคือเป็นอย่างนี้นะครับ คือตัวเนี้ยมันตกนะครับ ผมมัดไว้แล้วมันตก หมายถึงว่ามันตกลงไปแล้วก็โคลนเข้านะครับ พอโคลนเข้ามันก็หมุนไม่ได้ หมุนอื้อโคลนเข้าก็คือนะมันตันตรงนี้ก็เลยแกะออกมาดู ก็มาเห็นตัวนี้นะครับ มันไหม้นะครับ ตัวใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ คือตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวเดียวกันเป๊ะ จะมี2แบบนะครับ อันนี้คือแบบแรกเป็นแบบสี่เหลี่ยม อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ได้ทั้งสองครับ ผมจะลองให้ดูทั้งสองอย่างนะครับ พูดง่ายๆคือนะครับว่ามอเตอร์ running ก็เอาไว้ run เดี๋ยวจะลองต่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน ออกเสร็จแล้วผมจะลองต่อตัวนี้ดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมแต่ก็ลองพันเฉยๆอันที่จริงแล้วต่อจริงก็ต้องบัดกรีให้ดีนะครับ บัดกรีแล้วก็ใส่สายย่นไว้อย่างดีครับ แต่